มินิคอนเสิร์ตจากศิลปินและนักเรียนในจังหวัดรวมถึงอาหารพื้นถิ่น ผลิตภัณฑ์ชุมชนให้เลือกซื้อเลือกชมอย่างมากมายค่ะ จึงขอเรียนเชิญทุกท่าน ซื้อเลือกชมอย่างมากมายค่ะ จึงขอเชิญชวนทุกท่าน มาร่วมสัมผัสประสบการณ์แห่งความสุขสนุกสนานและ
กี่ชิ้นดีครับพอดีนะคะขอบคุณค่ะ
สีสันแห่งสายลม แล้วพบกันที่งานค่ะ
เอาอะไรดีคะ เป๊ปซี่เล็กนะคะเป๊ปซี่10
ข่าวต่อไปค่ะ
บาทของคุณหมอหนุ่ม
เทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ขอบคุณค่ะ
ผู้ใช้รถใช้ถนน และทางข้ามทางม้าลายทุกท่าน ร่วมใจปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด โดยขอให้ผู้ใช้รถสังเกตไฟจราจรป้ายเตือน
ได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่ใส่ถุงให้นะจ๊ะ
และ ชะลอความเร็วก่อนทางข้ามทางม้าลาย คนข้ามทางม้าลายควรระมัดระวังตลอดเวลา
ขอเป๊ปซี่ 10 บาทหนึ่ง
มองซ้ายรถ ระวังคน
ขนม 5 บาทเลยค่ะ
ข้ามถนน ระวังรถ
อันละบาทเลยค่ะ
ด้วยความห่วงใยจากเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ข่าวต่อไปค่ะ จากการรถไฟแห่งประเทศไทย แจ้ง ปิดถนนบริเวณทางลอดอุโมงค์รถไฟตรงข้ามซอยโบสถ์คริสต์ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวัน
น้ำองุ่น10 บาท 17 บาททอน3 บาทนะคะ
3 กุมภาพันธ์ 2569 เพื่อดำเนินการเปลี่ยนแผ่นพื้นสะพาน
เป๊ปซี่10 บาท
และเสริมตอม่อสะพานค่ะ โปรดวางแผนและใช้เส้นทางหลีกเลี่ยง
แล้วทาน
ห้ามจอดรถบนถนนสู้ศึกฝั่งด้านทิศตะวันออกในวันคู่ ตั้งแต่ช่วงเวลา 6 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา
แก้วเดียวเหมือนแม่ไหมคะ
ตั้งแต่หน้าร้านเป่งชุน
ได้
ถึงจุดสิ้นสุดรั้วกองบิน 5 ค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่ทำงานอยู่ว่ารอก่อนไง
เอาไปแล้วไปแล้ว ลืมไปแล้ววิธีนั้น
ขอบคุณค่ะ
แก้วเท่าไหร่ครับ ทั้งหนึ่งแก้ว
องุ่นแก้วยีราฟนี่ไง เมื่อกี้น้องบอกเอาองุ่นแก้วยีราฟ
องุ่นยีราฟนะครับ ถึงว่าตาตั้งคน
ตามฟิว
ขอฝาก